นับแต่คณะกรรมการทำสารานุกรมประวัติศาสตร์สากลภูมิภาคยุโรปของราชบัณฑิตยสถานเริ่มดำเนินการและจัดพิมพ์เผยแพร่เล่มหนึ่งอักษร A ถึง B มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัจจุบันได้พิมพ์แล้วเสร็จถึงเล่มห้าอักษร L ถึง O ผู้สนใจศึกษาค้นคว้าประวัติศาสตร์ยุโรปด้านต่างๆอย่างรอบด้านจึงสามารถค้นคว้าความรู้ได้โดยสะดวกรวดเร็วทั้งในสาระที่เกี่ยวกับประวัติบุคคล เหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ ที่น่าสนใจคือมีการจัดทำภาพประกอบเนื้อหาซึ่งแต่ละเล่มได้ปรับปรุงแก้ไขข้อมูลให้ทันสมัยต่อเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เหมือนกับหนังสือประเภทสารานุกรมในนานาประเทศด้วย สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน